ว่าเลาะนี่มีแต่เห็ดนะในบริเวณโรงเรียนเฮานี่ไปเบิงคิดว่าน่าจะมีแล้ว เพราะว่าอยู่ตลาดก็หลายแล้วพอไปเก็บเห็ดปลาวางไม่กลับไปก่อนแล้วแล้วป้าป้า
ปะค่ะปะปะไปเก็บเห็ดปะ
ป้าป้า
ปะ
มาคุณครู
เห็ดออกหลายตามไปเก็บบัตรโกบกัน
เห็ด เมื่อวานกับวันอยู่ละแถวนี้บ่
หมู่บ้านอยู่ทางใต้เพิ่นค่ะอยู่อยู่อยู่ข้างสา
อยู่ทางใต้โอ้
โอ้ยยุงหลายแท้เนาะ
อ๋อ
ปีว่างหันหม้องนี้ก็ออกเด้ค่ะนี่แต่ในเอาหม้องนี้นี่ก็เป็นบริเวณโรงเรียนของเราเนาะค่ะนี่
นี่แหละคือ คือความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อืมแต่ว่าเห็ดปวกตาบนี่มีอยู่ตลอด ตรงนี้เห็ดปวกตาบนี่มีอยู่ตลอด
ใกล้ๆอยู่โค่นเลาะหั่นล่ะเลาะแม่เฮ็ดงานน่ะเลาะกระท่อมพ่อ
เอ้ยนี่ เมื่อนั้นไม่ย้ายแดงเอาอยู่ทางไหน
อยู่เถียงเพิ่นพู้นค่ะ
อยู่เถียง
มาเด้อคุณพ่อนำมาเด้ออยู่ใต้รถอีแต๊กแม่หันไปเก็บก้อนเจ้า แต่ว่าก็ยังอยู่พอได้ทายอยู่
จ้าบ่แม่นเฮ็ดปวกตาบที่บ้านหนูได้หมู่บ้านนี่เนาะค่ะเนี่ย
โอ้บ่ได้มาทางนี้วาน
นี่ละอยวนอยู่รอเจ้าย่างไปนี่ละ
อืมมาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
เพิ่นไปพ่อแบบบาน
โอ้นี่เด้อค่ะ
เอ
พอ้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องแม่นแล้วผู้ใดแม่นเบิดเลยเนี่ยอ่ะอุปกรณ์เชิญค่ะ
โอ้เห็ดออกเห็ดออก
ไปเอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะ
เห็ดออกเห็ดออก เห็ดออก
อุ้
อาทาย
ยบานแล้ว
นี่นี่
ทายโพดไปดูโพดไปโพดไปอันแกนั่นแก
นี่ นี่นะคะ
ให้หนูให้หนูเอื้อยให้หนูจับบ่
เอ้ยเอ้ยคอยสีกิ้มแล้ว มากที่สุดคือการกิ้มค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มากที่สุดคือการกิ้ม
เอาแม่คุเกะพี่กิ้มขึ้นให้แล้วนี่
เฮ้ย
มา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 
อุ้ยเห็ดปัว
มามาคุณภา
เก็บเห็ดปัว
เออ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่น้อง
มามา
ค่ะ
พูดอ่ะ
กี้สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอา
สวัสดี
ขาขาขาเมื่อนี้มันบานแล้ว
พี่พี่ค่ะพี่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 
พี่น่ะทั้งพี่มันบานแล้ว
พี่พี่พี่
โอ้ยมันบานแล้ว
หาบานหาบานนี่
อ้ายมันบานแล้วคุณครูคุณครูปุ๊กกี้มันบานแล้วค่ะบองเน่อือเมื่อนี้ตรงนี้บ่ได้ขาจักหน่อย
มันถืกฝนเนาะค่ะเมื่อคืนนี่
เออมันถือฝนเมื่อคืนนี่
อุ้ยทำไมเยอะจังเลย
โอ
เอาแม่คุ้เกะนี่
ยจะได้เด้มันบาน
พี่จิ้มให้นี่ เอาใส่กระตาเนี่ยค่ะนี่
พูดอ่ะ
นี่ค่ะ อันหนึง
เก็บใส่กระตา
นี่
อืม
เออนี่นี่นี่
อืม คุณครูแจนมาฮอนละบ่คุณครูไหนแน่คุณครู
อันนี้นี่นี่นี่
แม่แม่ไอ้คู่อันเนี้ยมา
นภา เอ้ ย
เอาจิ้มจิ้มแม่
ทั่วเลยเป็นวันนี้แหละบริเวณ
ค่ะ มันออกไปทั่วที่
เรื่องจิ้มแม่ยวนถนัด
คอยสิเอาตัวนี้ซะดอกเว้ย
ไปตาแดง
ค่ะ เรื่องจิ้ม
เรื่องจิ้มนี่จิ้มจิ้มจิ้มอืม
เจ้าไปเลาะ
เอาเลยค่ะครูเก้งัดแล้วค่ะ ดึงขึ้นเลย
ดึงขึ้นเลยนะคะ
อุ้ย ดอกบางแดงเนาะ ค่ะขาดูละเอ้ย.